คุณเคยนึกภาพไหมว่ามีเครื่องบินขับไล่ที่คิดได้เร็วกว่านักบิน สามารถคาดการณ์ภัยคุกคามก่อนที่จะปรากฏ และสั่งการฝูงโดรนให้เคลื่อนที่ประสานกันเป็นวินาทีก่อนที่จะมีใครทันตั้งตัว วันนี้เราจะพาคุณทะลุกรอบความเป็นไปได้ไปยังอนาคตขององค์การครอบงำทางอากาศ เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ 6 ของสหรัฐอเมริกาภายใต้แนวคิดโครงการอย่าง NGAD สิ่งที่คาดว่าจะเห็นในปี 2026 สมรรถนะที่แตกต่างจากรุ่นก่อนระบบขับเคลื่อนเทคโนโลยีพลังงานการเชื่อมต่อเครือข่ายและเหตุผลที่แพลตฟอร์มนี้ถูกออกแบบเป็น ระบบนิเวศทางการรบ มากกว่าแค่อากาศยานลำเดียวซึ่งถ้าคุณชอบเนื้อหาเทคโนโลยีขั้นสูง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแสดงความคิดเห็นบอกเราว่าคุณอยากเห็นเรื่องไหนถัดไป สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Auto Pulse ช่องที่เรานำเสนอเรื่องราวเทคโนโลยีทางทหารและนวัตกรรมการบิน วันนี้ผมมาจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ภาพรวมจนถึงรายละเอียดเชิงเทคนิคที่คนทั่วไปอาจยังไม่ค่อยรู้ เราจะเริ่มจากสิ่งใหม่ที่คาดว่าจะเห็นในปี 2026 ต่อด้วยประเด็นราคาระบบขับเคลื่อนสมรรถนะการบินการจัดการพลังงานระยะปฏิบัติการภายในห้องนักบินการเชื่อมต่อกับโดรนและเครือข่าย การป้องกันภัยและระบบช่วยเหลือผู้บิน รวมถึงการบำรุงรักษาและการใช้งานจริงในภาคสนาม เพื่อให้คุณได้ภาพครบถ้วนว่าเหตุใดการมาของเจเนอเรชันที่ 6 จะเปลี่ยนโฉมสงครามอากาศอย่างถาวร เครื่องบินเจเนอเรชันที่ 6 ถูกออกแบบให้เป็นมากกว่าเครื่องบินลำเดียว มันคือ node สำคัญใน Combat Cloud ที่มีหน้าที่รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายชนิด ประมวลผลด้วย AI แบบ onboard แล้วแจกจ่ายข้อมูลไปยังหน่วยอื่นๆ แบบเรียลไทม์การแสดงผลสำหรับนักบินจะเป็นแบบ AR VR ในหมวกนักบินแสดงข้อมูล Field Sensor Feed ที่จัดเรียงตามความสำคัญโดยอัตโนมัติ ทำให้นักบินรับรู้สถานการณ์กว้างกว่าเดิมและตัดสินใจได้เร็วขึ้น ในปี 2026 เราน่าจะได้เห็นต้นแบบและนักทดสอบต่างๆ ที่เริ่มทดสอบระบบ Adaptive Cycle Engine ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญขององค์การเพิ่มสมรรถนะและประสิทธิภาพเชื้อเพลิง เครื่องยนต์แบบปรับวงจรนี้สามารถเปลี่ยนลักษณะการไหลของอากาศภายในเครื่องยนต์เพื่อสลับระหว่างโหมดแรงขับสูงและโหมดประหยัด ส่งผลให้มีความสามารถ cruise supersonic ได้ไกลขึ้นโดยไม่ต้องพึ่ง afterburner ตลอดเวลารวมทั้งมีพลังงานสำรองเพียงพอสำหรับระบบไฟฟ้ากำลังสูง เช่นเลเซอร์ป้องกันหรือระบบเรดาร์ความละเอียดสูง การจัดการความร้อนจึงเป็นอีกจุดสำคัญ ระบบระบายความร้อนแบบไหลของเหลว วัสดุกระจายความร้อนชั้นสูงและคอนเดนเซอร์พลังงานหนาแน่นจะช่วยรักษาสัญญาณความร้อนให้น้อยที่สุด เพื่อลดโอกาสถูกตรวจจับโดยเซ็นเซอร์อินฟราเรดของฝ่ายตรงข้าม ด้านโครงสร้างและวัสดุจะก้าวหน้าจนแทบไม่เคยเห็นมาก่อน การใช้คอมโพสิตผสมกราฟีนและเมตาวัสดุช่วยลดเรดาร์ cross section และกระจายรังสีความร้อนทำให้ลดการตรวจจับทั้งทางเรดาร์และอินฟราเรด ส่วนการซ่อนตัวตามสเปกตรัมหลายย่าน Multispectral Stealth จะทำให้การตรวจจับจากระบบที่ใช้คลื่นความถี่ต่างชนิดมีความยากยิ่งขึ้น การออกแบบทางอากาศพลศาสตร์จะผสานความคล่องตัวสูงกับความสามารถหลบหลีกและรักษา Low Observable โดยยังคงมีช่องเก็บอาวุธภายในเพื่อปกป้องรูปทรงจากการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ขณะที่การควบคุมการบินจะเป็นการผสมผสานระหว่างกฎควบคุมแบบ Deterministic และโมดูล AI ที่เสนอ input การบังคับจากการประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า เช่นการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของขีปนาวุธหรือเครื่องบินข้าศึก ช่วยให้นักบินมีเวลาตัดสินใจน้อยลงแต่ผลลัพธ์แม่นยำขึ้น เมื่อพูดถึงการปฏิบัติการร่วมกับโดรน แนวคิด Manned Unmanned Teaming MUMT จะเป็นมาตรฐานโดรน Loyal Wingman จะทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์เคลื่อนที่ แหล่งยิงมุมเสริมหรือแม้แต่เครื่องบินบรรทุกอุปกรณ์พิเศษที่ปรับได้ นักบินในลำที่มีมนุษย์เป็นผู้บังคับจะสามารถกำหนดเจตนารมณ์ภารกิจและปล่อยให้ AI ประสานงานกับโดรนเพื่อสแกนพื้นที่ ระบุเป้าหมาย alarm ประดับภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ ทั้งนี้การเชื่อมต่อข้อมูลต้องมีความปลอดภัยขั้นสูง ใช้เทคนิคการเข้ารหัสแบบเปลี่ยนแปลงได้ Crypto Agility และสามารถเปลี่ยนสัญญาณได้แบบ Software Defined เพื่อต้านการรบกวนหรือการโจมตีทางไซเบอร์ ในสนามรบจริงการมีโหนดหอลายจุดช่วยให้ระบบแม้สูญเสียลิงก์บางส่วน ก็ยังสามารถรักษาภาพรวมของสถานการณ์ได้ ประเด็นความอยู่รอด Survivability จะพึ่งพาระบบหลายชั้นทั้ง Passive Stealth Active Electronic Warfare และ Defensive Kill Chain แบบผสมผสานระบบ EW จะมีความสามารถในการตรวจจับกำหนดพิกัด และรบกวนเรดาร์ของศัตรูรวมถึงระบบตอบโต้ที่เป็น Non-Kinetic เช่น High Power Microwave หรือ Laser Doppler สำหรับยับยั้งอุปกรณ์นำทางและเซ็นเซอร์ของขีปนาวุธ ส่วนระบบ Kinetic และ Expendable ก็ยังคงมีบทบาทแต่จะถูกใช้ร่วมกับ Soft Kill Option เพื่อเพิ่มโอกาสรอดการตรวจวัดสภาพเครื่อง Health Monitoring แบบ Real Time และ Predictive Maintenance จะลดเวลาซ่อมบำรุงและเพิ่ม Readiness โดยระบบสามารถส่งการแจ้งเตือนและข้อมูลดิบไปยังทีมบำรุงเพื่อเตรียมอะไหล่และแพ็คซ่อมได้ล่วงหน้า เรื่องต้นทุนและการจัดหาเป็นหัวข้อหนัก เครื่องบินระดับนี้มีมูลค่าต่อหน่วยสูงมากทั้งค่าพัฒนาและค่าแพร่หลาย ยุทธศาสตร์โดยทั่วไปคือการเลือกซื้อจำนวนจำกัดของระบบที่มีความสามารถสูง แล้วใช้โดรนราคาถูกที่สามารถเสียสละได้เป็นตัวเพิ่มมวลปฏิบัติการเพื่อประหยัดงบประมาณและลดความเสี่ยงต่อบุคลากร การฝึกจะโยกไปสู่สภาพแวดล้อมเสมือนจริง Synthetic Training ที่จำลองสนามรบอิเล็กทรอนิกส์สูงและสถานการณ์ teaming เพื่อเตรียมความพร้อมนักบินให้คุ้นเคยกับการตัดสินใจร่วมกับระบบอัตโนมัติ เรื่องข้อกฎหมายและจริยธรรมในการใช้ AI ก็ต้องคำนึง การออกแบบต้องมีมนุษย์ควบคุมในหลักการสำคัญ และระบบจะต้องให้เหตุผลที่อธิบายได้เมื่อ AI แนะนำการตัดสินใจที่มีผลต่อการใช้กำลัง ในมุมการใช้งานจริงเราจะเห็นการเปลี่ยนรูปแบบการบำรุงรักษาและโลจิสติก เช่นการจัดเตรียมแพ็คซ่อมแบบ modular ระบบสื่อสารสำรองและการใช้ชิ้นส่วนที่เปลี่ยนได้ทันทีเพื่อลดเวลาในภาคสนาม เครื่องบินอาจรองรับการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเช่นเดิม แต่ด้วยสมรรถนะที่ปรับปรุงระยะปฏิบัติการและเวลาบินบนเป้าจะเพิ่มขึ้นทำให้ลดความต้องการแทงเกอร์ในบางภารกิจซึ่งช่วยให้กำลังพลและทรัพยากรมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สุดท้ายการอัปเดตความสามารถจะเน้นซอฟต์แวร์และโมดูลฮาร์ดแวร์ที่สลับเปลี่ยนได้ เพื่อให้แพลตฟอร์มสามารถอัปเกรดตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วได้โดยไม่ต้องออกแบบเครื่องใหม่ทั้งหมด สรุปสั้นๆว่าเจเนอเรชันที่ 6 ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหม่แต่เป็นวิสัยทัศน์ของระบบการรบที่กระจายตัว เชื่อมต่อและใช้ AI เพื่อเพิ่มพลังการตัดสินใจแพลตฟอร์มนี้จะเป็นศูนย์สั่งการที่รวมข้อมูลจากภาคพื้น อากาศและอวกาศควบคุมโดรนและใช้ระบบป้องกันแบบหลายชั้นเพื่อลดความเสี่ยง แม้ว่าจะมีต้นทุนและความท้าทายด้านเทคนิคสูง แต่ผลตอบแทนเชิงยุทธศาสตร์ คือการรักษาความได้เปรียบทางอากาศในยุคที่อุปกรณ์ตรวจจับและอาวุธมีความแม่นยำสูงขึ้น หากคุณชอบการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ กดไลค์กดติดตามช่อง Auto Pulse แชร์ให้เพื่อนที่ชอบเทคโนโลยีทางการทหาร และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณอยากให้เราเจาะลึกหัวข้อไหนต่อไป เช่นขุมพลัง Adaptive Cycle Engine ระบบเลเซอร์อาวุธจริยธรรม AI ในการรบหรือตัวอย่างการทำงานร่วมกับโดรน ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ